<coughs> ขอโทษค่ะ ก้อนถั่วงับมาหมี เป็นก้อนถั่ว คีราหัวหน้า <laughs> ใช่เมื่อกี้คีราหัวหน้าตลกมาก
ได้เวลา
โอ้
บูแหลกได้เวลาบูแหลก
เอาคืนครับ
แล้วทุกคน
เอาครับได้เวลาเอาคืนครับเอาศอกมา
อุ้ยหู หูของยัดอยู่ในปากคีรา
ดูครับ
ให้มันรู้ไปเลยครับ
โอ้โห
โอ้ยกที่แล้วพลาดครับเอาครับจิ้มหมัด
มาดิ
ให้รู้กันไปเลยครับว่าใครแน่กว่า
ตอนนี้
เขาบอกยกสองผมพลาดครับ
โอ้ต่อยหมัดต่อยลำตัวครับแข้งซ้าย มาครับตอนนี้ใครดีใครอยู่เจ้าครับหักลงได้
โอ้
โอ้ตอนนี้ไม่สนใจแล้วครับงัดศอก
ไม่เป็นไรครับไม่นับ ลุกขึ้นมาได้
มัดมา
โอ้
อัดกันต่อ
ต่อยมัดคืนมัดมา
โอ้
ยางกันฟันจะหลุดแล้ว
โอ้ ครับ
มัดศอก
ดูครับจะทำอะไรบ้างต่อยมัด
เอาละครับ
ต่อยมัด
ต้องเอานับคืนให้ได้ครับต้อง
ต่อยมาต่อยไปต่อยมา
คู่ดูเดือด
ต่อยไป
หล่น
ใครอยู่
สุดท้ายเป็นยังไง
มาหัวใจใหญ่กว่าตับทั้งคู่
เอาละครับเอาครับมา
โอ้
งัดศอก
เลยครับ
โอ้ย
มาเลย
ไป
ใส่
ฟัน
วัว
กัน
ใหญ่มาก
ไม่เอาเปรียบกันครับหมุนครับหมุนครับหมุนครับ
กด โอ้
โอ้ยลากมาลากมาตีกลางหลัง
โห
น่ารักเพ้
โอ
ยัง
สงสัยไฟเดียวไม่พอซะแล้วครับอย่างนี้โอ้ดูนะครับลดแล้วครับ
มี
อ้าว
ก็คุณจินนาจิน ตัดกับ คุณสมชายจินนาจินครับ ยกสุดท้าย
วัยรุ่นแมวกา
ยังต้องเร่งครับเกมนั้นบังคับมาที่รุ่งราวีอยู่แล้ว
ของฝั่ง ขอเสียงปรบมือให้มวยคู่นี้ดังๆเลยครับ ท้ายที่สุดครับ เพชรสำโรงลูกผู้ใหญ่นิลันนะครับ